ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เฮาสิมารีวิวข้าวเหนียวมะม่วง ซิมบัดนี้ อืม มันฮ้อนแป๊บหนึ่ง <laughs> อืม มาค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงเนาะค่ะเนาะ ได้บักม่วง บักม่วงบ่แม่นบักม่วงบ้านเฮาเดะ บักม่วงสิเดี๋ยวสิลองมาเฮ็ดกินกันเบิ่งเนาะ หวานอยู่เดะรอให้มันสุกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวสิไปแช่ข้าวเหนียวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ มาค่ะช่วงที่เฮารอมะพร้าว รอคุณชายซื้อบักพร้าวมาให้ เฮาสิมาแช่ข้าวเหนียวด้วยน้ำร้อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราใช้เวลาแค่สิบนาทีในการแช่เนาะแล้วก็เอาไปหุง ตามนี้ค่ะ เฮาเฮ็ดบ่ยากเฮาเฮ็ดง่ายๆ วิธีวิธีลัดในการนึ่งข้าวเหนียวให้มันนุ่ม คือแช่น้ำร้อน <laughs> จักสิบนาทีเด้อ บ่ต้องไปมาเบิดคืนค่ะบ่บ่มีเวลามา นี่ค่ะเฮาสิมานึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าของเรา มาแล้วก็ตั้งเลยค่ะ อัน ตั้ง เห็นไหม หุงข้าวเหนียวเห็นไหม หุงข้าวเหนียว ไปเลยค่ะรอบัดนี้
Det er nemmere at spise dem med.
รอแป๊บหนึ่งรอให้ข้าวเหนียวสุกแป๊บหนึ่งเด้อ นี่ข้าวเฮาสุกแล้ว โอ้พี่น้องสุกอย่างงามเลยเบิ่ง มาเฮ็ดข้าวเหนียวมูนกันบัดนี้ นี่ค่ะ ข้างกะทิให้ฮ้อน เฮ็ดกะทิให้เดือดแป๊บนึงเด้อ ใส่น้ำตาลอ้อยลงไปค่ะนี่เห็นไหม ใส่ลงหม้อเนาะ นี่เห็นบ่เนื้อน้ำตาลกับเนื้อกะทิ เนียนแล้วพี่น้องเห็นนะ ชิมเบิ่งเด้อว่าแซ่บบ่บัดนี้ นี่ข้าวเหนียวกำลังร้อนๆเนาะค่ะเนาะ ตักลงไปเลยนี่ ลงไป โอ้ยลูกสาวข่อยมันเปิดอันทีวีเสียงดังพี่น้องแป๊บนึงเด้อ นี่ใส่ลงไป บัดนี้ข้าวเหนียวมันก็สิไปดูดน้ำหวานเนี่ย อันเก็บไว้ให้เพิ่นกินกับอันไก่ย่างหน่อยหนึ่งเนาะข้าวเหนียวเพิ่นเนี่ย เก็บไว้ให้เพิ่นกินจักหน่อย นี่พี่น้องโอ้ย ปล่อยมันแห้งบัดนี้ ข้าวเหนียวของเรา ปล่อยเลยบัดนี้พี่น้องเสร็จแล้ว ปิดเตา ปิดเตาแช่ไว้เลยค่ะ ให้ให้มันดูดให้มันดูดน้ำ กะทิเข้าไปหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันรอให้มันเดือดแป๊บนึงรอให้มันดูดน้ำเข้าไปเราไปเฮ็ดบักม่วงบัดนี้ เห็นบ่พี่น้องพอได้พอมันมันแห้งหนืดแล้วอุ้ย ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะมันเฉื่อมเลย ได้อยู่เด้อค่ะ เบิ่งตินั่น ฝีมือธรรมดามันจะใส่บ่ธรรมดาพี่น้องข้าวเหนียวบักม่วง เสร็จแล้วค่ะรีวิวข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่ง อืม โอเคค่ะคลิปนี้ก็จบส่ำนี้นะคะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำด้วยนะคะบ๊ายบาย